สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่สมหวังก็มาเจอกันอีก ครั้งนะคะ วันนี้พี่สมหวังก็จะเอา เรื่องเกี่ยวกับการออมเงินมาพูดอีก ยังพูดถึงเรื่องการออมเงินอยู่นะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วพี่ก็พูดถึงการออมเงินเช่นกันค่ะคือสูตรของ คาคิโบะนะคะเป็นสูตรของชาวญี่ปุ่นใช่ไหมคะ แล้วก็วันนี้พี่ก็เอาสูตรของ50 30 20อ่ะการบริหารเงินขั้นเทพอ่ะมาเล่าให้ฟังนะคะถ้าใครอยากมีเงินเก็บก็ลองเอา วิธีนี้ไปใช้ดูค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าทุกคน หรือว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนพี่สมหวังนะคะ ก็คือเราก็ต้องแบ่งเงินให้ถูกต้องนะคะว่าเราจะเอาไปใช้อะไรมั่งนะคะ เพราะว่าบางคนก็ ใช้เงินเดือนชนเดือนเลยนะคะแล้วก็พอสัปดาห์ที่3ของเดือนก็เราบางคนก็ยังไม่ได้ เสียค่าน้ำค่าไฟหรือว่าค่าผ่อนบ้านเลยนะคะแล้วก็เงินก็หมดไปละ แล้วสัปดาห์ที่4ก็นึกว่าเมื่อไหร่เงินเดือนจะออกใช่ไหมคะ หลายๆคนอาจจะเป็นเช่นนี้นะคะเพราะว่าพี่ก็เคยเป็นมาแล้วเหมือนกันค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็เลยเอาสูตรนี้ มาเล่าให้ฟังนะคะ สูตร50 30 20นะคะมันก็จะแบ่งเงินเป็น3ก้อนนะคะ ก้อนแรกนะคะเพื่อนๆ50ก็พี่ยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเรามีเงิน 20,000 เงินเดือนนะคะ 20,000 เราก็50แล้วก็เหลือ 10,000 นี่ก็คือเอามาใช้ จ่ายใน สิ่งที่จำเป็นนะคะอย่างเช่นค่าน้ำค่าไฟ ค่าผ่อนบ้านผ่อนรถแล้วก็ค่าโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ ให้พ่อแม่ด้วยใช่ไหมคะเพื่อนๆ ถ้าใคร บางคนอาจจะไม่ต้องให้ว่าพ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่มีฐานะดีแต่พี่สมหวังก็ยังให้พ่อแม่ของพี่อยู่นะคะ แล้วก็เงินก้อนนี้พี่ก็เอาไปทำบุญด้วยเหมือนกันค่ะเพื่อนๆเพราะว่า เราได้มาเราก็ต้อง ให้ออกไปด้วยค่ะเพื่อนๆ พี่คิดว่าอย่างนี้นะคะเพราะว่า มันก็แล้วแต่ความคิดของใครนะคะอันนี้ก็บังคับกันไม่ได้เนาะ แล้วก้อนที่2นะคะเพื่อนๆพี่ก็30% ใช่ไหมคะเพื่อนๆอันนี้ก้อนนี้ก็เอามา คนที่เขา กินอาหารนอกบ้านซื้อเสื้อผ้า ท่องเที่ยวนะคะเวลาพี่ก็จะเก็บเงินอันนี้เราเป็นคนมาอยู่ที่นี่นะคะมาอยู่ สวีเดนเราก็อยากกลับประเทศไทยเราเนาะพี่ก็จะเก็บเงินส่วนนี้ไว้กลับบ้านนะคะพี่ก็จะส่งไปที่เมืองไทยแล้วก็เก็บไว้อีกที่นี่ด้วยเป็นก้อนเนี่ยอยู่ในก้อนนี้ค่ะเพื่อนๆแล้วก็ ก้อนที่ 3นะคะก็ 20% ใช่ไหมคะ 4,000 ก้อนนี้ก็แบ่งไว้นะคะแบ่งไว้2ก้อนอีก2ส่วน ส่วนแรกนี่ก็คือจะเอาไว้สำหรับ เกิดอะไรฉุกเฉินขึ้นมา แล้วก็อีกก้อนหนึ่งก็ 2,000 ใช่ไหมแล้วก็เก็บไว้สำหรับ การเกษียณอายุนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เก็บไว้ในตอนเราเกษียณอายุเราก็ อาจจะไม่มีเงินใช้ตอนที่เรา ไม่ได้ทำงานนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดคนที่เขาไม่มีบำนาญนะคะอย่างบางคนเขาก็มีบำเหน็จบำนาญเขาก็ใช้เงินบำนาญได้นะคะแต่ถ้าเราเก็บเงินไว้เราก็มีสิทธิ์ว่าเรามีเงินใช้จ่ายตลอด ตอนหลังเกษียณนะคะเพื่อนๆนั่นเลยค่ะพี่ก็ได้เอาวิธี การออมเงิน50นะ30แล้วก็20อันนี้สูตรนี้มันสามารถยืดหยุ่นได้นะคะเพื่อนๆเรายืดหยุ่นได้ตามอายุเรานะคะถ้าเกิดเราอายุน้อยหน่อยเราก็อาจจะ แบ่งเป็น60 60แล้วก็25 15นะคะแต่ถ้าเกิดอายุ50ขึ้นไปอย่างเงี้ย แล้วก็แบ่งเป็น45 25 30แล้วก็แล้วแต่อะไรที่มันเหมาะสมกับตัวเราหรือว่าอายุเราด้วยนะคะแล้วก็สภาพการเป็นอยู่ของเราด้วยค่ะมันยืดหยุ่นได้นะคะเพื่อนๆส่วนใหญ่คนที่เขาทำสูตรนี้นะคะเพื่อนๆเขาก็จะมีเงินเก็บออมโดยอัตโนมัติเลยนะคะ เพราะว่าเขาก็จะทำสมุดรายรับรายจ่ายด้วยค่ะเพราะว่าพอเขาทำรายรับรายจ่ายเขาก็จะเห็นว่าเงินมันหมดไปกับอะไรมั่งนะคะแล้วเรา ก็อาจจะมา พิจารณาดูว่าเราซื้อของ ในเดือนนี้อย่างเช่นซื้อรองเท้าไป3คู่นี่มันมากเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะหรือว่าซื้อเสื้อแจ็คเก็ตไป2ตัวหรือว่า ซื้อพวกอาหารหมาของเล่นหมาอย่างพี่นะคะตัวอย่างพี่นะคะพี่ซื้อของเล่นหมาเยอะ พี่ก็เห็นเลยนะคะเพราะว่าพี่จดไว้นะคะ ก็จะเห็นรายการรายจ่ายเลยนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็จะรู้ตัวเราว่าเราใช้เงิน ไปกับอะไรมั่งนะคะเพื่อนๆยังไงเดี๋ยววันนี้พี่ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มากดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์นะคะ ถ้าใครมีความคิดเห็นหรือว่าใครมี ประสบการณ์ยังไงก็ขอให้คอมเมนต์มานะคะแล้วก็แชร์ประสบการณ์มานะคะ เผื่อพี่จะได้เอามาใช้ด้วยนะคะ เพราะว่าพี่ก็ อยากรู้ว่าคนอื่นเขาใช้กันยังไงมั่งนะคะ การเก็บออมเงินนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีเป้าหมายในการเก็บออมนะคะ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ